โอ้ยกห้าเป็นไงครับผม
อืดนิดหน่อยครับ
เดี๋ยวนิดหน่อยนะครับผม
ไม่ได้เวทีนาน
หยุดไปกี่เดือนครับผม
หยุดไปสองเดือนได้ ก็เดือนที่แล้วขึ้นไว้ไม่ไม่สบายเลยถอน
เราไม่ได้เราทำ
อ๋อเลยว่า
ขึ้นมาชกเดือนนี้
ซ้อมติดนะ ถือว่าขัดจังหวะซ้อม ได้ฉีดไหมน้องชาย
ตัวเล็ก
ได้สามหมื่นครับ
สามหมื่นบาทพี่เอล
เสียช่วยบางแสน
อ๋อ
เกมการชกวันนี้เป็นไงบ้างครับ
ไม่ลูกพี่บอกแล้วเมื่อกี้มึงถอยก็บอกว่าเอาไปสามพันพอ
สามพัน
สามหมื่นสามพันพอเพราะยกห้ามึงถอยมึงถอยทำให้เสียว
ต่อยยากครับที่
นี่เขาหัวใจจะวายนะ
ก็ก็เป็นมวยซ้ายด้วยครับ
อะไรนะ
มันต่อยยากครับ
อ๋อต่อยกับมวยซ้ายต่อยยาก
อ๋อ
อ๋อเราเราเป็นมวยขวา
ครับ
อ๋อเอ๊ะแต่ยกสี่ทำให้ดีนะ
ได้เยอะนะแตกด้วย
ใช่ไหม ยกสี่เราไม่ได้อะไรมากมายขนาดนั้นอ่ะอ่ะ
ให้ลูกพี่สั่งเดินครับ
โอ้สั่งเดินนะ
อ๋อ
คือได้ยกยกสี่เยอะนะ
แทงเข่านะพี่โอ๊ตนะ
ยกสี่เยอะมากถ้าถ้าเกิดยกสี่ได้
อ่าแทงเข่าฟันศอก
ยกสี่นี่ยี่สิบหนึ่งแล้ว
ไม่เยอะ เออคือยกสี่ได้เยอะพี่โชติถ้าเกิดว่ายกสี่ไม่ได้เยอะขนาดนั้นเนี่ย
แย่เลย
อันนี้เป็นแผน
แย่นะ
แย่ใช่ไหม
ครับนี่เป็นแผน
เป็นแผนใช่ไหมพี่เป็นแผนยังไงพี่
เป็นแผนว่าหนึ่งสองเราก็เราเล็กกว่าแล้วก็เสียเปรียบ
ครับผม
อย่าเพิ่งเร่งไงนะ
เร่งไม่ได้แล้วมวยมันผิด
อ่าเร่งไม่ได้
อ๋อ
ทางผมไม่ชอบมวยชอบ
ยกสี่สั่งสั่งน้องไง
อัดฉีดครับ
อัดฉีดอ๋อ
อ๋อเหรอ
ไม่ต้องสั่งอะไรมากอัดฉีด
อาชีพเท่าไหร่ พี่พี่ชอบอาชีพเท่าไหร่ครับ
ให้สามหมื่น
สามหมื่น
โอ้สามหมื่นบาท
เพราะเราต่อเจ็ดสี่มามันก็เหนื่อย
สบายครับผม
เออ
แล้ว
โอ้ยกห้าเสียวไหม
ไม่เสียแล้วครับ
ไม่เสียวเลยนะ
ไม่เสียเลยครับ
ใช่เพราะคู่
เพราะว่ามันเสียยกสามยกสี่เยอะครับ
โอ
แล้วคู่ชกก็ไม่ปฏิปต่อ้เท่าไหร่นะอ่า
ไม่เขาเขาเขามีอาการแผ่วแล้ว
ได้ยกสี่เยอะ
อ่า
มีแผลแตกนิดหน่อย
แล้วก็
อ๋อครับผม
ก็ก็
ทำทำหยุดหยุดนะพูดง่ายๆอ่า
ครับพี่ชนมองน้องอะไรยังไงบ้างครับผมยอดอนุชาเนี่ยอนาคตน้องยังไงฮะ
คือปอดใหญ่ไปแรงครับ
อ่า
ก็ก็เหมาะเหมาะสมสมควรต่อยห้ายกไปเรื่อยๆครับ
อ่า โอ้แต่มวยมวยอย่างเงี้ยถูกตลาดนะ
ครับมีศอกครับหมัดหนัก
เออ โอ
วันก็น่าต่อยค้รับแบบนี้
หมัดหมัดก็หนักศอกศอกก็ศอกก็หนัก
หมัดศอก
อนาคตครับ
ครับ
เดือนแสนครับ
อ่า
โอเคเอ้า
อายุเท่าไหร่น้องชายเนี่ย
อายุยี่สิบสี่ครับ
โอ้ยนานเลยพี่อ๋อ
ยอดอนุชาพอใจ ฟอร์มการชกของเรามากน้อยแค่ไหนวันนี้
วันวันนี้ไม่เท่าไหร่ครับ
เอ้าทำไมอ่ะ
ก็มีจุดบกพร่องเยอะครับ
อ๋อมีตรงไหนที่เราคิดว่ามันเป็นเป็นจุดที่เราต้องแก้ไขมีไหมมีจุดไหน
อ่า
ด้วย ไล่แขน
ไล่แขน
อ๋อไล่แขนเห
วงในครับ
ก็เออคนวงในเขายัง
รอ อ๋อไล่แขนยังไม่นั่นเท่าไหร่ใช่ไหม
ต้องยกเวทเยอะ
อ๋อทีต่อทีทีต่อทีนะมีโดนก้านคอบ้างไหมเนี่ยวันเนี้ย
มีครับ
มีแต่แต่ทนได้นะเกิดจากการที่ซ้อมใช่ไหม
ครับ
ซ้อมมาดีนะถ้าซ้อมไม่ดีเรียบร้อยนะ
ๆน่าจะเรียบร้อย
เออเอายอดอนุชาขอบคุณใครบ้างอยู่จังหวัดไหนเนี่ย
แย่ครับ อยู่หนองบัวลำพูครับ
เอาฝากพี่น้องชาวเอ่อบอกเล่าด้วยว่า
ได้ครับ
เอาฝากพี่น้องชาวหนองบัวน้องพูดในของเรา
ขอบคุณทุกกำลังใจครับที่
บอกเลย อ่า
ช่วยเชียร์มือนี้
อ่าเอาขอบคุณใครอีก
ก็ขอบคุณเสียโชคบางแสนแล้วก็
อ่า
ขอบคุณทีมงานใกล้เพชรยินดีครับ
อ๋อ
ที่
มาซ้อมไม่ยินดีนะ
อ่า
แล้วก็ผู้ใหญ่ดีวสุขสันต์ครับที่ปั้นมาตั้งแต่เด็ก
โอ้ ครับผม
ติ๊กเม็ดงาม
เออโอเคโอ้โห
ช้างเผือกในป่าดงดิบประมาณนั้นนะครับผม
เอาละครับผม
อยู่ที่เดียวกับก้องภพครับ
อ๋อที่เดียวกันเลยบอลขันเอาละครับผมมายินดีด้วยนะเอายินดีด้วยยินดีด้วยเอาขอบคุณมากครับ
เอาทีมงานถ่ายรูปครับ